สวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูปลั๊กไฟนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้งานซ่อมของผมเป็นประจำนะครับ นี่คือตัวนี้นะครับเป็นของเพื่อนบ้าน เอามาให้ซ่อมนะครับ เขาบอกว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับ เป็นปลั๊กขนาดใหญ่นะครับ ยี่ห้อ Elektra นะครับ น่าจะทำในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ มีปลั๊กตัวเมียนะครับ2ชุด เป็นปลั๊ก3ตานะครับ มีสวิตช์ ปิดเปิดอ้าว เปิดทิ้งไว้อย่างเดียวนะครับแสดงว่ามีปัญหานะครับแล้วก็มีฟิวส์นะครับ ฟิวส์ก็เปิดไม่ได้นะครับ สายไฟที่ใช้นะครับมีความยาว20 เมตรนะครับ ดูสภาพปลั๊ก ตัวผู้สิครับ ที่บอกว่าใช้ไม่ได้จริงหรือเปล่านะครับทดสอบดูนะครับ ไม่มีเลยนะครับไฟไม่มาเลยครับ ไม่มีนะครับ ผมจะพาพวกเรารื้อเข้าไปดูข้างในนะครับว่าเป็นเพราะอะไร ก่อนที่จะทำการรื้อ ผมขอเอาสายตัวนี้นะครับสายไฟ ออกไปซะก่อนนะครับค่อยกอเข้ามาใหม่ มันจะเป็นปัญหาในการ ถอดเข้าไปดูข้างในนะครับ เพราะว่ายาวมากนะครับ20 เมตร เอาออกก่อนครับ ออกแล้วครับ ต่อไปก็ จะถอดน็อตมีน็อตอยู่3ตัวนะครับ1 2 3นะครับ ถอดออกมาเลยครับ สายไฟออกมา ให้เห็นชัดๆนะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นนะครับ สายไฟ หลุดออกจากขั้วตัวนี้ไปนะครับ หนึ่งละนะครับ สองมาดูที่ฟิวส์นะครับ ตรงนี้งอเลยนะครับผมว่าน่าจะได้รับความร้อน นะครับ เพราะว่าฟิวส์มันน่าจะขาดนะครับ ผมก็จะเอาฟิวส์ออกมาดูนะครับ ดูฟิวส์สิครับ ไหม้ไปแล้วนะครับ สายไฟตรงฟิวส์นะครับ เกิดการช็อตนะครับ ทำให้ยางหุ้มสายไฟมันเปื่อยนะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้นะครับของเดิมของมัน ใช้ไม่ได้ครับ มันช็อตมันไหม้หมดแล้วนะครับ หาซื้อตัวใหม่ก็ไม่มีนะครับ ผมก็จะดัดแปลงนะครับ เอาสวิตช์ธรรมดานะครับ มาใส่ตรงนี้แทนนะครับ ถอดออกเลยนะครับส่วนฟิวส์ไม่ใช้นะครับ มันแตกมันกรอบแตกหมดแล้วนะครับ ไม่ใช้ฟิวส์นะครับ ส่วนปลั๊กนะครับ ตัวนี้นะครับดูสภาพแล้วคงไม่ไหวแล้วล่ะนะครับผมก็จะเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ โดยซื้อตัวใหม่มานะครับนี่ครับ น่าจะโอเคนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ ตัวเก่าเนี่ยตัดทิ้งเลยครับ ผมได้เดินสายไฟต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสวิตช์เรียบร้อยนะครับ ปลั๊กก็เรียบร้อยนะครับผมก็จะทดสอบดูนะครับ เปิดสวิตช์ครับ ไฟมานะครับ โอเคนะครับใช้ได้แล้วนะครับ ผมก็จะประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ใส่น็อต3ตัวคืนเข้าไปนะครับ โอเคครับ ขอสายไฟเข้าที่เดิมนะครับ สรุปแล้วนะครับ ปลั๊กไฟชุดนี้นะครับ ที่มันใช้ไม่ได้ก็เกิดจาก มันช็อตไหม้นะครับด้านใน ตรงที่ฟิวส์นี้ก็ไหม้นะครับสวิตช์ก็ไหม้นะครับ ส่วนฟิวส์นั้นกล่องฟิวส์มันแตกหมดนะครับมันกรอบผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็มาเปลี่ยนเฉพาะ สวิตช์นะครับ ก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ลองทำดูนะครับไม่ยากนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ